คุณคิดว่า 300 ทองของผม มีโอกาสเปิดได้ไมเคิลโอเว่นไหม อย่าเพิ่งเลื่อนไปดูนะ ถ้าเป็นไอคอนไว้ก่อน ไว้ใจผมได้ มาครับ กด 3 ครั้งแล้วก็ ไปครับ กด 1 2 3 ไป ไฟ CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1 สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาเปิดแพ็ค Epic Michael Owen ครับ ทุกคน สัปดาห์นี้มีโอกาสเปิดแค่ถึงวันจันทร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เกมจะปิดอัปเดต eFootball 2024 เป็นเวลา 3-4 วันเนาะ เปิดอีกทีก็วันที่ 7 นะครับ แพ็คนี้มาให้เราเปิดเป็นแพ็คเล็กๆ เป็นแพ็ค อะไร mini pack เรียกว่า mini pack ว่างั้นเถอะ ไมเคิลโอเว่นครับ มาอยู่ตัวเดียว ตัวเดียวให้เราเปิด แต่ในแพ็คมีแค่ 50 ตัวเนาะ 50 ตัวครับ เปิดไปแล้วกี่ครั้งทุกคนหมดกันไปกี่ทองแล้ว คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิด 300 ทองครับ <laughs> คุณคิดว่า 300 ทองของผม มีโอกาสเปิดได้ไมเคิลโอเว่นไหม อย่าเพิ่ง เลื่อนไปดูนะ คุณคิดว่าคลิปนี้เปิดได้ไมเคิลโอเว่นไหม อย่าเพิ่งเลื่อนไปดู นี่ โอเค ทุกคน มาครับ ถือเคสกันหน่อย เอาไมเคิลโอเว่นไปไว้ข้างล่างเนาะ อยากจะแบบ ลองหน่อยอะ ส่วนมากนะทุกคน Epic ถ้าเป็นแพ็ค150นะ ผมไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ครับ150 ตัวนะ แต่ถ้าเป็นแพ็ค ไมเคิลโอเว่นเป็นแพ็ค50 ตัว อย่างเช่นแรดฟอร์ดมาชุดก่อน ผมล่าอยู่ อันนี้มีโอกาสสูงครับ จริงๆ ถ้า 300 ทองนี้ไม่ออกนะ ผมก็ไม่ล่าแล้วล่ะครับ เพราะว่าไม่ใช่นักเตะของแมนยูเนาะ เป็นตำนานของลิเวอร์พูลนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกตำนานลิเวอร์พูลบางคนบอกตำนานสโต๊ก <laughs> เด็กแมนยูบอกตำนานลิเวอร์พูลเด็กลิเวอร์พูลบอกตำนานสโต๊ก เอาเข้าไปเอาที่สบายใจครับ โอเคครับทุกคนลองดู กดเข้าไปอยู่ข้างล่างหนึ่งครั้ง ลองอลิซอนครับอุ้ยอลิซอนโอเค มากด reset แล้วหนึ่งครั้งนะครับ เปิดไปลุย ดอกแรกครับ ไฟดับเลย ไฟดับ มือดับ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  ขาวจั๊ว ทุกคน300ทองหายไปแล้วหนึ่งครับ อุ้ย3ดาว <laughs> เบอร์2ครับอุ้ยโจโกเมสหรือเปล่า ใช่ปะ <laughs> โอ้ยจะ โจโกเมสครับ โอเค รีลิสทิ้งไปครับมา ไปกันต่อครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอแก้เคล็ดหน่อยแก้เคล็ดหน่อย ดอกที่2เอาขึ้นมาอยู่ข้างบนบ้าง มา เอาขึ้นมาอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวนะ โอเค ขึ้นเอ้ยเดี๋ยวขึ้นยัง โอเคมาละ มาครับ ดอกที่2ครับเอาขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้เอาไปอยู่ตัวสุดท้ายเนาะตอนนี้เอาขึ้นมาอยู่ข้างบนครับเป็นตัวแรกละเพราะว่าเรามีอยู่แค่300ทองตอนนี้เปิดไปแล้ว100ทองครับถือเคล็ดกันอีกสักรอบเนาะ มาครับ ถ้าเป็น ไอคอนเมื่อก่อนนะ <laughs> ถ้าเป็นไอคอนเมื่อก่อน ไว้ใจผมได้ ตามสูตรผมมาครับ มาครับ กด3ครั้งแล้วก็ ไปครับกด1 2 3ไป ไฟ ดับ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  <laughs> โอ้ย โอ้ยเหลือดอกเดียวเหลือดอกเดียว โอ้ย4ดาว โอ้ย โอ้โห พิกพอต โอเคเก็บไว้ครับตัวนี้ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไว้อัพเป็นนักเตะอังกฤษ เรามีโอกาสแค่อีก100เดียวครับทุกคน ดอกสุดท้ายผมจะไม่เติมนะแพ็คนี้ผมจะไม่เติมครับเพราะว่าย้ำอีกทีเป็นตำนานของลิเวอร์พูล <laughs> เฮ้ย ดูทุกคน มันไปออกนี่ รองสุดท้ายนะแถวรองสุดท้ายแล้วก็ขึ้นมาอีก2แถว นี่ อีกดอกหนึ่งคงจะประมาณแถวนี้แหละ <laughs> ไปครับเมื่อก่อน2ตัวเดียว เมื่อก่อน2ตัวเดียวนะ ไป recheck หน่อยไป recheck ดู แต่ข้างในหน่อย สักรอบเนาะสักรอบอีกขอสักหน่อยขอสักหน่อย คนมันเคย <laughs> ไมเคิลโอเว่นเล่นได้2เท้าทุกคน very high นะ very high ครับเล่นได้2เท้า4เต็ม4นะทุกคนนี่ขนาดเวล1นะโอ้โห เช็คที1เช็คที2เช็คที3แล้วก็ มาออกมาแล้วเปิดแล้วครับเปิดไป ไฟ ดับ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 เฮ้ยไฟดับไปเฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ย300ทองทุกคน โอ้ย โอ้300ทองคุณคิดว่าเปิดได้หรือไม่ <laughs> โอเคไมเคิลโอเว่นครับหมายเลข10ตำนานลิเวอร์พูลมาแล้วแล้วแล้ว วู้ขอบคุณโคนามิ ขอบคุณ300ทองครับ ผมจะไม่เติมแพ็คนี้ <laughs> โอเคครับ พิสูจน์แล้ว300ทอง ผมทำได้ คุณก็ทำได้นะครับ โอ้เดี๋ยวไปดู stat ข้างในกันหน่อยเนาะ ไปดูค่าพลังอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูแบบขิงขิงกันหน่อย ขิงคนที่เปิดไม่ได้กันหน่อย <laughs> หมดไปแล้วกี่ทองครับทุกคน มาเม้นบอกมาแชร์มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับ บอกผมหน่อยว่าคุณหมดไปแล้วกี่ทองสำหรับแพ็คนี้ แต่จริงๆแล้วแพ็คนี้น่าเปิดนะทุกคน มีโอกาสสูงครับ มีโอกาส 2%เนาะ คือ 50 ตัว มันโอเคนะผมว่านะ ใช่ไหม 2%หรือเปล่า ถ้าผมคิดผิดก็ต้องขออภัยนะ ถ้าใครคิดได้เยอะกว่านี้ก็บอกผมหน่อย เม้นบอกกันได้ใต้คลิปนะครับ ไมเคิลโอเว่นครับ นี่ปี01ครับ แล้วเป็น goal poacher นี่ โอ้โห ขนาดเวล1ทุกคนดู finishing แล้ว very high ครับ Very high นะ เสียดายฟอร์มครับ ฟอร์ม low เนาะ แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ epic อะ300ทอง จะเอาอะไร เนาะ โอ้โห ใช้ได้อีก1ปีครับ ไปได้ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องห่วง นี่ ดูครับ skill long range curler ครับ ยิงโค้งๆ ปั่นโค้งๆ chip shot control ยิงลูกชิปครับยิงลูกถ้ายาก ตอกส้น แล้วก็ยิงจังหวะเดียว ยิงจุดโทษนะโอเค แล้วข้างล่าง ล่างสุดก็จะเป็น gamesmanship skill เรียกฟาวครับ มี 7 skill ทุกคน 5 skill แรก 6 skill แรกเป็น skill ยิงทั้งหมดเลย โอ้โห สามารถเพิ่มได้อีก 3 skill ใส่ super sub ไปก็ได้นะครับ ถ้าใครมีเปิดได้ super sub นะเอออยู่ได้อีก 1 ปีทุกคน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงครับ นักเตะทุกตัวที่เปิดวันนี้นะ อยู่ได้อีก 1 ปีครับ 365 วัน สบายๆเลยครับ ไปได้กันต่อ ไปต่อกันได้ยาวๆครับวู้ทุกคน300ทอง โอเค ขอคนละหนึ่งละ sub หนึ่งไลค์ครับ ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับวู้300ทอง300ทอง โอเคครับ หมดกันไปกี่ทอง มาเม้นมันบอกก็ได้ใต้คลิป เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีครับ อาจจะมีรีวิวเวลตันของไมเคิลโอเว่นสไตล์ for fun กันอยู่นะครับ แล้วฝากกดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ ขอให้คุณโชคดี คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย